สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเอ่อเครื่องพ่นยาสะพายหลังของ robin นะฮะมือสองญี่ปุ่นนะครับ นี่สวยมากเลยถังขาวจั๊วะเลยนะครับ ตัวนี้ถังนี่ยี่สิบ ยี่สิบลิตรอยู่ตรงนี้นะ ผมว่าเต็มสุดน่าจะยี่สิบห้า มาเป็นครบเซตแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ กล้องพ่นยาก็มีนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็น แบบแบบละเอียดแบบฝอย ตัวนี้เป็นปั๊มพ่นยาแรงดันสูงนะครับสามสิบบาร์นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ robin ใหม่ๆเลย นี่มียังกองยังมีอยู่เลย เครื่องนี่กิ๊บ นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อย
จับหัวให้
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานลองสตาร์ทดูนะครับ ดึงติดง่ายๆเลยนะครับ อ่า เร่งหน่อยลูกพี่เร่งหน่อย
มีน้ำมันไหมล่ะ น้ำมันไม่เติมก็สตาร์ทเอาสตาร์ทเอาเนาะ น้ำมันมีเปล่า
อ่าติดแล้วติดแล้วติดแล้ว อ่าเสียงใสๆเลย
มีน้ำไหมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้แรงแรง
หมุนให้ได้ก่อนเลย
<laughs> แรงแรงแรง โอ้
โอ้ฝอยดีเนาะ
ถอยดี
ฝอยดีมากเลยอ่ะ กินกระบอกโซน
ห้าพันห้ารวมส่งครับตัวนี้ ปรับแรงดันได้ พ่นไกลถ้าพ่นไกลต้องเปลี่ยนด้ามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่ง นะดับเครื่องสตาร์ทดูก่อน นี่เร่งนิดเดียวเองนะ ดับเครื่องนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ
โอ้โรบินนิ่มเลยนิ่มๆเลยนิ่มๆเลย
นิ่ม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 
แรงดีแรงดี
แรงดีไหม
แล้วมันฝอยดีมากเลย
มันสู้มือเลยนะแรงดันมันสูง
ใช่ใช่
สำหรับใครที่พ่นสมุนไพรนะแล้วก็อยาก
พ่นฮอร์โมนนะฮอร์โมนแอลกอฮอล์โควิด พ่นอ่ากระบอกโซนยาฆ่าหญ้าอะไรเงี้ย
อืม
เหมาะเลย มันละอองดี มันอยู่เฉยเลยอ่ะ
จับสีแดงครับสีดำสีดำอ่าอ่า โอเคครับผมห้าพันห้ารวมส่งนะครับของสวยๆครับสวัสดีครับ
มันใหญ่มากก็นี่ดีวะ